สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับน้องตูนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะที่สำคัญกับกล้วยอูรุคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมกับกล้วยอูรุคือเก่าเนาะจ้ะ วันนี้กะน้องตูนก็มีเรื่องสีมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาที่มาอยู่เมืองเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะว่า เออบางคนก็สิได้เอ่อรับข่าวดีเนาะจ้ะเนาะว่าอ่า เปิดร้านแล้วเนาะจ้ะเนาะทางช่องเม็กเฮาวันที่หนึ่งนี่เนาะจ้ะเนาะที่หนึ่งกะ กรกฎาเนาะจ้ะเนาะเดือนก็ถือว่าเดือนนี้นี่ก็วันที่สองเนาะจ้ะ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาบางคนก็ รอคอยเนาะจ้ะรอคอยหยังรอคอยมื้อสิได้กลับบ้านเนาะจ้ะเนาะมื้อมื้อสิได้กลับบ้านถามมาโดนแล้วร้านบ่เปิดจักเทื่อมื้อใดเนาะสิได้กลับวะ บ่ว่าแต่เขาน้องตูนเองก็คือกันเนาะจ้ะเนาะรอคอยมื้อสิได้กลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อที่เฮาสิได้กลับบ้านบัดนี้ก็ที่นี่น้องตูนสิมาบอกว่า มันบ่แม่น ถามว่าเขาเปิดแล้วบ่เปิดเนาะจ้ะเนาะร้านน่ะเปิดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเปิดแต่ เปิดให้แต่คนลงจ้ะพี่น้องเขาบ่ได้เปิดให้เอ่อ คน ลงแล้วก็เขาบ่ได้เปิดให้คนลาวที่อยู่อยู่ลาวเฮาขึ้นมาเฮ็ดงาน ในไทยเขาบ่ได้เปิดให้แบบนั้นเนาะจ้ะเนาะเขาบ่เปิดให้คนขึ้นมาพูดเว้าง่ายๆจ้ะเขาเปิดให้แต่คนลงจ้ะเปิดให้คนลงก็คือว่า จั่งใดล่ะ สำหรับคนมี เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาหลายจ้ะก็สิมีนายหน้าเพิ่นเอ่อเฮ็ดหนังสือหนังสือรับรองจากกรุงเทพลงไปจั่งซี้เนาะแล้วก็สิมีรถเอ่อ กรุงเทพปากเซเนาะจ้ะเนาะขึ้นมานำจั่งซี้ได้จ้ะ แล้วก็สำหรับคนที่มีครอบครัวเนาะจ้ะเนาะมีครอบครัวก็คือว่าคือน้องตูนจั่งซี้จ้ะมีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยแล้วลงมาลาวตอนนี้คิดว่าเขาเปิดร้านเขาก็สิให้ลงจ้ะแต่กลับขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะกลับขึ้นมา สมมุติว่าน้องตูนกลับไปเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะ แล้วกลับขึ้นมาเนี่ยภายใน อาทิตย์หนึ่งแล้วขึ้นมาเขาก็สิให้เรากักตัวเนาะจ้ะเนาะกักตัวอยู่ลานน่ะจ้ะลานที่เขาเปิดลานช่องเม็กเนาะจ้ะเนาะสิบสี่มื้อจ้ะ เขาจั่งสิปล่อยเราขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะเขาสิให้เรากักตัวอยู่ลานก่อนสิบสี่มื้อจั่งสิปล่อยขึ้นมา นั่นแหละสำหรับพี่น้องคนใดอยากกลับบ้านน้องตูนก็สิบอกว่าให้อดใจก่อนเด้อจ้าอย่าฟ้าวกลับเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าพร้อมที่อยากไปกักตัวอยู่อยู่ลานก็บ่เป็นหยังกลับได้เนาะจ้ะเนาะแต่ละคนก็ความคิดเราบ่คือกันแม่นบ่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแบบหัวฟูๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าอาบน้ำแล้วก็หวีผมผมบ่แห้งบ่ทันดีปานใดน้องตูนก็เลย คนผมหยิกน่ะจ้ะผมหยิกคน ผมหยิกหัวฟูจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อยากยืดอยู่แต่ว่าเก็บเงินก่อน <laughs> ยังว่าสิมีเงินยืดผมอยู่พี่น้องจ้าได้หาเงินยืดผมก่อนยืดผมก็แพงเด้จ้ะก็ประมาณพันกว่าบาทจ้ะถ้าผมยาวจั่งซี้แพงถ้าผมสั้นสิบ่แพงจ้ะ ทีนี้ก็ ก็คือน้องตูนบอกไปนะจ๊ะว่าสำหรับเมื่อกี้นี่นอกเรื่องนิดนึงนะจ๊ะเด้อสำหรับคนที่อยาก กลับบ้านก็กลับไล่จ้ะแต่ลำบากค่ะขึ้นมาก็สิลำบากเนาะจ้ะเนาะ แต่คนที่มีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยก็กลับไล่แต่เขาสิให้ขึ้นมาเป็นหยังเขาจะให้ขึ้นมาเขาก็เห็นว่าเขามีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิให้เขาขึ้นมาแต่ก่อนที่เขาสิปล่อยเขาขึ้นมาเขาก็สิกักตัวเขาสิบสี่มื้อก่อนอยู่ลานช่องเม็กเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะน้องตูนถึงบอกว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากกลับบ้านอย่าเข้าใจผิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าว่าลานเปิดแล้วอยากกลับบ้านกลับโลดคือคือช่องเอ่อหมู่น้องตูนน่ะจ้ะเอ่อช่องสาวลาวสร้างฝันน่ะพี่น้องจ๋าที่เฮ็ด YouTube ร่วมกันน้องตูนแนะนำเพิ่นน่ะนั่นแหละก็กลับพอที่นี่ กลับตั้งแต่เดือนเอ่อเมษาสิ้นเดือนเมษาพี่น้องจ๋า นี่ก็ได้เดือนนึงแล้วกลับบ้าน อืมมีนาแล้วเว้ยเออเมษาเมษา ตั้งแต่เดือนเมษา ขับกลับวันที่สามสิบเมษา ที่นี่กะ คิดว่าร้านเปิดก็ได้ข่าวคือตอนนี้แหละจ้ะคือคือคือซุมื้อนี่ก็ได้ข่าวว่าร้านเปิดกับพาลูกเมื่อ น้องน้องน้องเขาก็ยังเอ่อลูกก็ อยู่ที่สามขวบนั่นจ้ะเนาะก็ไปฮอดนั่งรถบัดนี้เข้าผามีเคอร์ฟิวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าก็เลยสิให้นั่งรถให้เขาบ่แล่นรถกลางคืนแล่นรถแต่กลางเว้นเฮาเนาะจ้ะเนาะก็คือว่ากลางวันเนาะจ้ะเนาะนั่งรถกลางวันเฮาพอที่นี่ น้องเอ่อหมู่น้องตูนน่ะสาวเตี้ยน่ะจ้ะก็ไปฮอดช่องเม็กเนาะจ้ะเนาะประมาณหนึ่งทุ่มจ้ะหนึ่งทุ่มครึ่ง ฮู้บ่พี่น้องจ๋าเกิดจังขึ้นอยู่กับลูกอยู่กับลูกสองคนอยู่หน้าช่องเม็กน่ะจ้ะนั่งเบิดคืนสอดแจ้งถ้าร้านเปิดพอแต่ร้านเปิดมา เจ็ด แปดโมงเช้าร้านเปิดมาฮู้บ่พี่น้องจ๋าเขาบ่ให้ข้าม แม่นอยู่ว่าเอ่อ ว่าเปิดลานก็แม่นแต่เขาสิให้เฮากักตัวอยู่ลานช่องเม็กกันสิบสี่มื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะแต่ตอนนี้เขาสิบ่ให้กักแล้วเขาให้ปล่อยเฮาลงไปเลยแต่ถ้าไผสิขึ้นมาเขาสิกักตัวเลยสิบสี่มื้อเขาจังสิให้เฮาขึ้นมาจ้ะพี่น้องมันก็สิเป็นแบบนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะอาจสิมีข่าวว่าลานเปิดและกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะน้องตูนบอกเลยว่าให้ไปศึกษาอีหยังดีๆเนาะจ้ะเนาะบ่อยากให้ผิดพลาด เอ่อคือเพื่อนน้องตูนนี่ก็ย่างข้ามภูเขาเนาะจ้ะเนาะช่องเม็กถ้าพ่อแม่พี่น้องฟังลาวทางช่องเม็กเนาะก็สิฮู้ว่าข้ามภูเขาฝั่งซ้ายมือนี่จ้ะมันสิมีทางให้ข้ามคือสมัยเมื่อก่อนกะ สมัยเมื่อก่อนพี่น้องจ้ะขึ้นมาคนที่บ่มีบัตรเนาะจ้ะเนาะอยากมาอยู่งานเมืองไทยแต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตรแรงงานหรือบ่มีเงินเฮ็ดพาสปอร์ตให้ลูก ก็ให้ลูกมาแบบผิดกฎหมายเนาะจ้ะเนาะก็นั่งรถรถมาเนี่ยจ้ะมันจะมีเอ่อนายหน้าเนาะจ้ะเนาะมารับเอาเนาะจ้ะเนาะก็นั่ง ย่างเอาพากันย่างทั้งผู้น้องตูนเองก็เคยย่างจ้ะพี่น้องจ้ะย่างทั้งผู้ ปีนภูปีนเขาพี่น้องจ้ะ กับความลำบากที่สิได้มาเฮ็ดงานเมืองไทยเมื่อก่อนถามว่ามาเฮ็ดหยังล่ะถามว่ามีเงินเฮ็ดบัตรถามว่า ย้อนหยังจึงอยากมาก็ย้อนความลำบากก็อยากหนีความลำบากมาเฮ็ดงานเมืองไทยลำบากบ่ก็ลำบากแต่มันได้เงินหลายพี่น้องจ้าก็เข้าใจก็คือกันกับคนไทยเฮาไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีฮู้อยู่ว่าอยู่เกาหลีลำบากบ่ลำบากเงินเดือนแพงบ่แพงเขาใส่เฮาสองเท่าเลยแต่เงินเดือนเดือนละ สี่หมื่น ห้าหมื่น ถามว่าคุ้มบ่ก็คุ้มถ้าสำหรับคนที่เขาอดทนเพื่อครอบครัวและก็อยากไปเนาะหาเงินให้ครอบครัวอยู่สบายเนาะอยู่อยู่ดีมีสุขมีเงินมีทองใช้เว้าง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้าพอที่นี่ ก็คือกันกับพวกน้องตูนนี่แหละจ้ะนั่นแหละก็เลยมาบอกไว้ว่า ถ้าบ่จำเป็นเนาะจ้ะเนาะบ่จำเป็นแฮงเด้อจ้ะเด้อกะบ่ต้องกลับดอกพี่น้อง รอให้เคอร์ฟิวหรือเอ่อเคอร์ฟิวก็บ่มีแล้วเนาะตอนนี้ให้โควิดอีหยังแบบนี้หายหายก็ถามมันถามว่าหายบ่บ่หายดอกจ้ะก็คือว่าให้มีวัคซีนให้มีวัคซีนมาป้องกันก่อนแบบว่า ฉีดวัคซีนเอ่อป้องกันอีหยังจังซี้เพราะว่ายังบ่ทันมียารักษาเนาะจ้ะเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาระมัดระวังตัวเองนิดนึงเนาะจ้ะเนาะถ้าว่าเป็นหยังมากก็ลำบากลำบากไผก็ลำบากตัวเฮาเองลำบากครอบครัวลำบากพ่อลำบากแม่ลำบากพี่ลำบากน้องทุกสิ่งทุกอย่างลำบากเบิดเนาะจ้ะเนาะเพราะฉะนั้นในเมื่อเฮาทุกคนก็อยากกลับน้องตูนออกมาให้กำลังใจเนาะน้องตูนเองก็อยากกลับเพราะว่าตั้งแต่จดทะเบียนรถสมรสมาเนี่ยสิเข้าปีแล้วบ่ทันได้กลับบ้านหาแม่เลยเนาะจ้ะเนาะมีแต่โอนเงินฝากเงินมาให้และเว้าคุย ดีส่ำใดเฮาได้คุยกัน ได้เว้านำกัน ได้โทรหากัน โทรทางเฟซเห็นหน้ากันกับแม่ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วคือน้องตูนเนาะจากสมัยเมื่อก่อนพี่น้องจ๋า โทรศัพท์เนี่ยอย่าสิเว้าตั้งแต่ว่าสมาร์ทโฟนเห็นโทรเห็นหน้ากันแค่โนเกียธรรมดายังบ่มีโนเกียธรรมดากดปุ่มใหญ่ๆอ่ะอยากโทรติดต่อยังบ่มีอยากโทรหาพ่อหาแม่แม่สตูนก็บ่มีโทรศัพท์ต้องพึ่งพี่น้องต้องโทรใส่พี่น้องเออ ต้องไปเติมเงินเติมเงินใส่โทรศัพท์เขาเวลาอยากโทรหาลูกแต่ซุมื้อนี้ทันยุคทันสมัยเด้อพี่น้องจ้ากะ เฮาก็อดทนเอาคิดฮอดก็โทรหาเนาะจ้ะเนาะให้คิดฮอดก็โทรหาถามว่าอยากกลับบ้านบ่อยากกลับน้องตูนเองก็อยากกลับคือกันพี่น้องอยากกลับคือกันจ้ะบ่แม่นว่าบ่อยากกลับเลยอยากกลับแต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้คือน้องตูนบอกนั่นแหละเฮาสิไปนั่งกักตัวสิบสี่มื้ออันนี้ก็มันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเนาะว่า พอใจที่สิไปกักไปกักตัวสิบสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จั่งแล้วก็ลงมาบ้านคือ คือตอนแรกๆจังซี้เนาะจ้ะแต่คือน้องตูนว่า ถ้าเป็นน้องตูนเนาะจ้ะเนาะน้องตูนสิบ่บ่ตัดสินใจไปกักตัวสิบสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะถ้าเรามีพออยู่พอกินก็อยู่ไปก่อนกินไปก่อนมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อนเนาะจ้ะเนาะอยู่ในเมืองไทยเราบ่ต้องบ่ต้องฟ้าวดิ้นรนกลับไปถ้าเราเมือบ้านสำหรับคนที่เมือบ้านไปเห็นบ่หมู่น้องตูนนี่หลายคนแล้ว มื้อใดด่านสิเปิดเป็นหยัง โอ้ยอยากขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยด่านสิเปิดตอนไหนมาบ้านโดนแล้วอยากเมือ อยากเมือไทยคืนมาโดนแล้วว่าจั่งซี้อีกเห็นบ่ล่ะ แล้วก็อยากกลับอยากกลับก็แม่นเพิ่นอยากมาก็แม่นเพิ่นเนาะจ้ะ ในเมื่อเรามาเจอโควิดเนี่ยก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋าให้เข้าใจเนาะว่า การที่เราอยู่เมืองไทยสำหรับคนที่ตกงานอีหลีหลอบ่มีทางออก ตอนที่เป็นโควิดแรกๆน่ะก็พอกลับ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วร้านก็เปิดแล้วเขาบอกว่าเปิดให้คนกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะก็แม่นอยู่เปิดให้คนกลับบ้านพี่น้องก็คือน้องตูนบอกหั้นน่ะจ้ะแต่อย่าลืมว่าคือน้องตูนบอกว่า เฮาเมื่อเมื่อไหร่แต่ขึ้นมาบ่ได้จ้ะ เมื่อเมื่ออยู่บ้านน้องตูนสิถามว่าอยู่ได้โดนบ่คนเคยอยู่เมืองไทยคนเคยเฮ็ดงานอยู่ได้บ่โดนน้องตูนบันทงเลยจ้ะอย่างน้อยก็อาทิตย์สองอาทิตย์อาอย่างโดนเลยก็เดือนหนึ่งจ้ะ แค่นั้นแหละก็ได้ขึ้นมาเฮ็ดงานเมืองไทยคืนอ่าแล้วพออยากขึ้นมาปึ๊บ ร้านก็บ่เปิดคือจั่งซี้ร้านก็บ่ให้ขึ้นมาอ้าวอยู่บ้านก็ลำบากลำบากแล้วเฮาอยู่นาก็บ่ได้เฮ็ดซื้อข้าวกินเว้าง่ายๆซะคือแม่น้องตูนนี่แหละจ้ะถ้าน้องตูนเมืออยู่นำกันพ้อหน้าพ้อตาหลายผู้หลายคนอยู่นำกันเนาะบ่มีรายได้ว่าซั่นซะจ้ะข้าวก็ซื้อกินนาก็บ่ได้เฮ็ดอ่ะลำบากบ่ล่ะพี่น้องก็ลำบากทุกสิ่งทุกอย่างซื้อกินเบิดเนาะจ้ะเนาะและลำบากที่สุดเลย น้องตูนก็เลยออกมาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคนอยากกลับบ้านน้องตูนก็อยากกลับคือกันเนาะจ้ะเนาะอยากกลับบ้านแต่ก็เฮ็ดจั่งใดหลายล่ะพี่น้องจ๋าในเมื่อ มันกลับบ่ได้เนาะแต่คือน้องตูนนี่เขาให้กลับอยู่เขามีครอบครัวขึ้นมาเขาก็ให้ขึ้นจ้ะแต่อย่าลืมว่าก่อนเขาสิปล่อยน้องตูนมาอยู่อืมประโคนชัยบุรีรัมย์น่ะเขาก็สิกักตัวน้องตูนก่อนขาขึ้นมาสิบสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะนี่แหละน้องตูนก็เลยออกมาให้ เอ่อออกมาบอกพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อจ้ะเด้อบางคนบ่ฮู้คือสาวเตี้ยหมู่สาวตูนน่ะคิดว่าแต่เปิดร้านเปิดร้านเมื่อเด้อสุดท้ายเขาบ่ให้ข้ามเขาสิกักตัวไปจั่งใดล่ะสุดท้ายก็ย่างข้ามภูกลับคือน้องตูนบอกนี่เนาะจ้ะเนาะถามว่าย่างข้ามภูกลับคุ้มบ่ก็บ่คุ้มจักลูกจักเต้าจักสิ่งของเนาะจ้ะเนาะถ้าเฮาอยากเมือบ้านเฮาก็อยากเมือแบบสะดวกสบายแม่นบ่จ้ะบ่มีไผอยากย่างข้ามภูข้ามเขาหรอกคือแต่กี้แม่นข้ามอีหลีซุมื้อนี้มันก็สะดวกสบายเฮาก็เฮ็ดให้มันตามสะดวกสบายคือซุมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะนั่นแหละน้องตูนก็ออกมาเว้าส่ำนี้ล่ะจ้ะก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อจ้ะเด้อก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอ่อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนนะจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆนะจ้ะเด้อที่สำคัญอย่าลืมมิ่นแล้วก็กดไลค์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดบักกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะบ๊ายบาย